และวันนี้ครับรถจักรยานยนต์ Suzuki นะครับพร้อมให้ทุกท่านครับเปิดประสบการณ์ใหม่ New Suzuki Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ All New Suzuki Raider J Crossover
สวัสดีครับ Moto Moment ครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธของ Suzuki ใน Motor Show กับโซน street นะครับ ซึ่งโซน street เนี่ยมากมายหลายรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นที่เป็นหัวใจรุ่นที่เป็น ดี เอ็น เอ หนึ่งของ Suzuki หลายๆคนก็ต้องกลับพูดถึงรุ่นนี้นะครับ Suzuki Katana นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Suzuki Katana ล่าสุดสีดำนะครับ ปีตัวนี้น่าจะยังเป็นสีปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ก็ยังใช้กับปีนี้แล้วก็มาบูธ Suzuki ปีนี้ให้มาดูตัวนี้นะครับ ทั้งส่วนของราคาแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยจะอยู่ในใบนี้ซึ่งห้อยไว้อย่างนี้ทั้งหมดนะครับนะผมจะขอข้ามขอข้ามเรื่องราคาไปก็แล้วกันมาแนะนำว่าในแต่ละคนมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็นอกจากโซน street จะมีคาทาน่าแล้วนะครับ ก็ยังมีตัว Gixxer เอส เอฟ สองห้าศูนย์ ทั้งสองสี ทั้งสีดำสีน้ำเงิน มี จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เจ็ดครึ่ง มี เอส วี แล้วก็มีตัวคาเฟ่ของ เอส วี อีกตัวหนึ่ง นอกจากนี้นะครับ โซน street ก็ยังมีคันนี้ครับ Burgman สี่ร้อย ซึ่งเป็นรถที่ขายดียอดขายเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ อีกรุ่นหนึ่งของ Suzuki เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างผมเนี่ยเป็น จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน เอฟ โลมาขาวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสีสวยมากๆท่านั้นก็เป็น จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนสปอร์ตนะครับ แน่นอนว่าโซนสปอร์ตเนี่ย Suzuki ค่ายคนบ้าของเราเนี่ยพลาดไม่ได้แน่นอนกับคันนี้ครับ Suzuki Hayabusa ซึ่งตัวนี้เป็น generation ที่ สาม มาโชว์ตัวตั้งแต่ Motor Expo แล้วก็คราวนี้ก็ยังเป็นจุดที่โดดเด่นเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ Suzuki สำหรับฮายาตัวนี้เห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ดึงดูดสายตาทุกครั้ง นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน แล้วก็ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน อาร์ ในส่วนของ Adventure Touring Suzuki ก็ยังโดดเด่นของเขาเช่นกัน ซึ่งเป็นตัวที่ขายดีนะครับ เห็นวิ่งบนถนนเนี่ยเยอะเลยสำหรับ Suzuki V-Strom ตัวนี้เป็นสีที่เป็น ดี เอ็น เอ ดี อาร์ Big ของ Suzuki เลยสำหรับสีเหลืองตัวนี้ล้อซี่ลวดตัว เอ็กซ์ ที แบบนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นที่ขายดีเจอบ่อยมากบนถนนเมืองไทยก็คือ V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองสีปีล่าสุดของ V-Strom หกห้าศูนย์ เลย รุ่นอื่นๆของ Suzuki ที่เอามาโชว์ใน Motor Show เนี่ยก็ยังมีอย่าง Boulevard จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยมาทั้งตัวสปอร์ตทั้งตัว Naked เลยครับ แล้วก็มีแวนๆด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูโซน รถครอบครัวกันก็มา สอง รุ่นเช่นกัน โซนรถครอบครัวของ Suzuki ปีนี้นะครับ ก็จะเน้นไปทาง Suzuki Smash เอฟ ไอ คันนี้ แล้วก็ Suzuki Next Crossover นะครับ ก็ทั้งสองคันเนี่ยผมขี่มาแล้วทั้งคู่ ต้องบอกเลยว่าถ้าคนที่ชอบในส่วนของคุณภาพแล้วก็ความแตกต่างที่ไม่เหมือนใครเนี่ย Suzuki ทั้งสองคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะ Next Crossover เนี่ย เร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกันกับ Full Review ฉบับเต็ม ที่เอาไปลุยกันแบบ Crossover จริงๆ สไตล์เรา Moto Moment สำหรับบูธ Suzuki ใน Motor Show ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มีรถมาเปิดตัวรถใหม่ทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ หนึ่งในรุ่นนั้นก็คือ SUZUKI RAIDER หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น สีของปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีตัวนี้นะครับ ออกเป็นสีขาวคาดแดงดำนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เรียกว่าสีอะไรดี ถ้าถามผมผมเรียกสีเปลือกมังคุดก็แล้วกัน อันนี้อีกสีหนึ่ง ก็จะออกมาทั้งหมด สอง สีนะครับ New Raider สองพันยี่สิบสอง มาในราคา เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ที่ หลายๆคนรู้สึกว่าว้าวกับมันมากๆ ก็คือ อีกตัวหนึ่งครับ ตามไปดูมาครับ และแน่นอนครับสำหรับคันนี้เนี่ยเพื่อนๆสนใจกันมากเลย แฟนเพจแฟนซูเนี่ยคอมเมนต์กันมาถล่มทลายมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ SUZUKI RAIDER J Crossover Raider J Crossover เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นรถอะไร ถ้าถามผมเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยเขาเป็นรถที่ออกแนวรถ sport underbone เป็นรถครอบครัว โช้คหน้าเนี่ยดูแล้วมีการยกสูงจับขึ้นมา สอง ชั้นถึงตรงนี้เลย ซึ่งสามารถรองรับสั่นสะเทือนได้ดีกว่า ตัวบังโคลนของเขาเนี่ยเป็นบังโคลนสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ยางก็ใส่เป็นยางกึ่งมาให้ แต่ว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ไม่ใช่เครื่องยนต์เดียวกันกับ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ของ ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ของ Smash เอฟ ไอ นั่นแหละนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ ดังนั้นเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีคลัตช์มือนะครับ ไม่มีคลัตช์มือนะครับ เป็นออโต้คลัตช์มานะสี่เกียร์ ระบายความร้อนด้วยอากาศอย่างที่เห็นเลย เป็นรถ ผมต้องบอกว่าอะไรดี รถเนี่ยหลายๆคนจะคิดเลยว่า โอ้โห นี่มัน รถเหมาะสำหรับเข้าสวนเข้าไร่ เข้าไปขี่เล่นลุยในป่า ใช่เลยนะครับดังนั้นรถพวกนี้เนี่ยมีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วย ส่วนโช้คหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นโช้คหลังคู่มาแบบนี้ค่ะโช้คหลังสปริงคู่ ท่อไอเสียเนี่ยดูแล้วมาแปลกดีเหมือนกันออกมาค่อนข้างยาวนะครับสำหรับรถคลาสนี้ เบาะนั่งนะครับก็มายาวนั่งสองคนสบาย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะเอาเจ้า SUZUKI RAIDER J Crossover เนี่ยมาพรีวิวกันชัดๆอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน วันนี้เอาเป็นว่าน้ำจิ้มก่อน แต่สิ่งที่เพื่อนๆหลายคนรอก็คือราคาก็ยังไม่เปิดเหมือนกันครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวถ้าราคามา เราจะเอามาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับสำหรับรถคันนี้ในเมืองในเมืองไทยเนี่ยไม่เห็นมานานแล้วแล้วก็แปลกดีแปลกดีแล้วก็เพื่อนๆหลายคนชอบนะที่ผมเห็นเนี่ยหลายคนชอบถ้ามีก็ซื้อเลยอยากรู้ราคาตอนนี้รอดูราคาแล้วกันครับว่าราคาจะออกมาโดนใจไหม